สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูพุทธิพัฒน์พินโยกุลพัฒน์วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของความคล้ายนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มารู้จักบทนิยามของความคล้ายกันก่อนนะครับ บทนิยาม รูปหลายเหลี่ยมสองรูปเป็นรูปที่คล้ายกันก็ต่อเมื่อ รูปหลายเหลี่ยมสองรูปนั้น หนึ่ง มีขนาดของมุมคู่สมในกันเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่นะครับ และ สอง มีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกอัตราส่วนนะครับ เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมสองรูปนะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยม A B C D และ M N O P นะครับ ซึ่งสองรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เราจะมาดูว่ารูปสี่เหลี่ยมสองรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่คล้ายกันหรือไม่นะครับ อันดับแรกเราจะมาดูเรื่องของมุมกันก่อนนะครับ มาทบทวนคุณสมบัติของมุมของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ก็คือด้านมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ แบบนี้นะครับ จะรวมจะมีขนาดเท่ากันนะครับ ส่วนมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับ ก็จะได้รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เอาละคุณครูก็จะเติมลงไปเลยอ่ะมุมนี้เท่าไหร่นะครับ ตรงข้ามอย่างนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศา มุมนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า ขาดอีกเท่าไหร่ครับ จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้า นะครับ และมุมตรงข้ามฝั่งนี้ก็จะเชื่อมกันเป็น หนึ่งร้อยห้า นะครับ ซึ่งสี่มุมนี้มุมภายในรูปสี่เหลี่ยมรวมกันได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ องศา ฝั่งนี้ก็ หนึ่งร้อยห้า องศา และมุมนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า องศา ซึ่งมุมทุกคู่นะครับ คู่ที่สมในกันก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ดังนั้นก็ได้แล้วหนึ่งข้อก็คือมุมที่สมในกันมีขนาดเท่ากันนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ มาดูเรื่องอัตราส่วนของด้านนะครับ ด้านที่สมในกันก็จะมีอัตราส่วนที่เท่ากันทุกคู่เลยนะครับ เรามาดู A นะครับ A เอ บี นะครับ ด้าน เอ บี นะครับ ด้าน เอ บี ก็จะเป็นอัตราส่วนที่สมในกันกับอะไรครับ ที่ส่วน เอ็ม เอ็น นะครับ เอ็ม เอ็น นักเรียนจะต้องดูให้ได้นะครับ ดูให้เจอครับ มองให้เจอ มองให้เห็นว่าคู่ไหนที่มันสมในกันนะครับ ด้านไหนที่มันสมในกัน ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เท่ากับใส่ไปเลย A B เท่ากับเจ็ดนะครับ ส่วน เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น เท่ากับเท่าไหร่ เอ็ม เอ็น เท่ากับสิบสี่นะครับ แล้วเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ต่อไป แล้วถ้าเกิดเป็น ด้านนี้ล่ะครับ ด้านนี้ด้านตรงข้ามของ สี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีขนาดเท่ากันนะครับ ก็จะได้สามเซนติเมตรเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เจ็ดเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สิบสี่ ตรงข้ามก็จะเป็น สิบสี่เซนติเมตรและตรงข้ามตรงนี้ หก ก็จะเป็นหกเซนติเมตรนะครับ คู่ต่อไปครับ บี ซี สาม อ่ะ บี ซี ส่วนด้วยอะไรครับ เอ็น โอ นะครับ ก็จะได้เป็น บี ซี คือสาม เอ็น โอ คือหกนะครับ บี ซี สาม N เอ็น โอ หก ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนเท่ากัน เอาอีกคู่หนึ่งสินะครับ ไม่ต้องก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตรงข้ามกันมันก็จะเท่ากันนะครับ อันนี้เจ็ดต่อสิบสี่ก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง สามต่อหกก็ได้หนึ่งส่วนสองนะครับ เราก็จะได้ว่า ด้านที่สมในกันจะมีอัตราส่วนเท่ากันทุกคู่นะครับ เราก็จะสรุปได้ว่ารูปสารูปสี่เหลี่ยมนะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยม A B C D จึงคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยม M M N O P นะครับ คล้ายกันนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองรูปว่าสามเหลี่ยมสองรูปจะคล้ายกันหรือไม่นะครับ เราก็จะดูว่า มุมนะครับ สามเหลี่ยมจะมีมุมสามมุมใช่ไหมครับ มุมภายในมีสามมุม ซึ่งสามมุมนี้จะรวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นักเรียนก็คงจะรู้อยู่นะครับ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ที่เรามาดูรูปรูปใหญ่นะครับ ดูให้เป็นรูปใหญ่กับรูปเล็กนะครับ รูปใหญ่ก็คือ เอ็ม เอ็น โอ นะครับ อ่า สามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ มุมฉากนะครับ เก้าสิบ องศา มุม เอ็ม โอ เอ็น นะครับ เท่ากับ สี่สิบ องศานะครับ และอีกมุมหนึ่งมุมนี้นะครับ มุมนี้ก็คือมุม M N O นะครับ อ่า อันนี้คุณครูเขียน ก่อนนะครับว่ามุม M นะครับก็คือ N M O นะครับ มีขนาด เก้าสิบ องศา มุม M O N นะครับ มีขนาดเท่ากับ สี่สิบ องศา ซึ่ง ถ้าเกิดเอา นะครับสองมุมนี้รวมกันก็จะได้เท่ากับ อะไรครับ เก้าสิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา มันจะขาดอีกเท่าไหร่ล่ะ แล้วก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ องศาตั้ง ลบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ องศา ซึ่งมุมนะครับ มุม M N O นะครับ ดังนั้นนะครับมุม M N O ก็จะมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบ องศานะครับ ห้าสิบ องศา มาดูรูปเล็กบ้างนะครับ มุม โอ พี คิว นะครับ โอ พี คิว โอ พี คิว มีขนาด ห้าสิบ องศานะครับ โอ คิว พี เป็นมุมฉากนะครับ ก็จะได้ เก้าสิบ อ่า เก้าสิบ องศาบวกกับ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา แล้วมุมนี้เท่าไหร่ล่ะครับ ก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้งลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ องศา มุม พี โอ คิว นะครับ พี โอ คิว เท่ากับ สี่สิบ องศานะครับ ทั้งนี้จะสังเกตว่า <coughs> ถ้าเกิดมันเท่ากันเนี่ยสองคู่แล้วเนี่ยมุมของสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยเท่ากันสองคู่แล้ว อีกคู่หนึ่งก็จะเท่ากันนะครับ ซึ่งถ้าเจอสองคู่เท่ากันก็สรุปได้เลยว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่าดังนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ สามเหลี่ยม M N O นะครับ ก็จะคล้ายกับสามเหลี่ยม O P Q นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของด้านของสามเหลี่ยมนะครับ เมื่อกี้เรื่องมุมนะครับว่าถ้าเกิดมุมเท่ากันสองคู่แล้วก็จะสรุปได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ ที่มาดูเรื่องด้านนะครับ เรื่องด้านของเราเราก็ต้องจับคู่ให้ได้นะครับ คู่ไหนที่สมในกันนะครับ สังเกตว่ารูปนี้นะครับ เหมือนกับมันตีลังกาเลยนะครับ มันตีลังกาอ่าเราก็ต้องกลับให้มันเป็นรูปเดียวกันก็ได้ มองให้มันชัดเจนขึ้นอ่าบางคนอาจจะมองไม่ชัดนะครับครูก็จะกลับใหม่นะครับ ตัวนี้พลิกขึ้นไปข้างบนนะครับพลิกขึ้นไปข้างบน มันก็จะได้เท่ากับ แบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหกและตรงนี้จะเป็น y นะครับ เป็น y แล้วก็จะได้คู่ที่คล้ายกันแล้วนะครับ เรายังมองไม่ชัดใช่ไหมครับ เราก็จะได้อ่ะฝั่งนี้ก็กลับมาครับตีลังกามาอีกจึ๊กจึ๊กจึ๊กมาอืมก็จะได้แล้ว ตรงนี้คือสี่ซึ่ง ตรงนี้คือแปดซึ่งคู่ที่จะสมในกันนะครับ ก็จะเป็นสี่กับหกใช่ไหมครับแปดกับสิบสองใช่ไหมครับ รูปใหญ่ส่วนด้วยรูปเล็กนะครับ รูปใหญ่ส่วนด้วยรูปเล็ก รูปใหญ่ก็จะเป็นด้านของ y z นะครับ ใหญ่ส่วนเล็กก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็น b ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น a นะ ก็จะได้เป็น b A แล้วกัน A B นะครับ A B ซึ่งอัตราส่วนมันจะได้เท่าไหร่ครับ ใหญ่ก็คือหกครับ ส่วนด้วยเล็กก็คือ สี่ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สาม ส่วน สอง นะครับ ต่อไปอีกคู่หนึ่งครับ ใหญ่เท่าไหร่ครับ ใหญ่คือ เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ แซด นะครับ ส่วนด้วย A C นะครับ A C ก็จะเท่ากับใหญ่ก็คือ สิบสอง เล็กก็คือ แปด นะครับ ก็จะเอาแม่ สี่ นะครับ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ก็จะได้ สาม ส่วน สอง นะครับ เราจะได้อัตราส่วนที่เท่ากัน สอง คู่แล้วนะ อัตราส่วนที่เท่ากันเลย ทั้ง สอง คู่นะครับ ทั้ง สอง คู่ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งมันก็จะเท่ากันนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ที่มันมีด้านที่สมในกันเนี่ยมีอัตราส่วนของด้านนี้เท่ากันนะครับ สองคู่และ สองด้านแล้วนะครับ เราก็จะสรุปว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันนะครับ ก็สรุปว่าสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรครับ A B C คล้ายกับสามเหลี่ยม X Y Z นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับว่าเราจะหาความยาวของ เอ็น โอ ตรงนี้นะครับ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี กับสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ นะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายกันหรือไม่นะครับ เราก็มาดูว่ามีมุมที่เท่ากันนะครับ สองคู่แล้วนะครับ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงคล้ายกันนะครับ มุมสามเหลี่ยม A B C กับคล้ายกับสามเหลี่ยม M N O นะครับ เนื่องจากว่ามีมุมสองคู่เท่ากันแล้วนะครับดังมุมดังนั้นมุมที่สามก็จะเท่ากันเช่นกัน เพราะว่าผลรวมของมุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของด้านนะครับ เมื่อเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน อัตราส่วนของด้านที่สมในกันก็จะเท่ากันนะครับ ดังนั้นเราก็จะแก้ปัญหาในข้อนี้โดยใช้นะครับอัตราส่วนเราจะต้องการต้องการด้านของรูปใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็เอารูปรูปใหญ่ขึ้นก่อนนะครับ รูปใหญ่ขึ้นก่อนก็คือรูปใหญ่ก็จะเป็นเอาคู่ที่รู้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม เอ็น นะครับ เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น ส่วนด้วย A B นะครับ อ่า เอ็ม เอ็น นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ส่วนด้วยหนึ่งนะครับ นี่คืออัตราส่วนนะครับ หนึ่งจุดห้า ส่วนด้วยหนึ่ง และก็ อีกอันนึงครับ ก็จะเป็น อะไรครับ รูปใหญ่ที่ต้องการก็คือ N O นะครับ ส่วนด้วย อะไรครับ C B นะครับ ซึ่งอัตราส่วนตัวนี้เราไม่รู้นะครับ เราก็กำหนดให้มันเป็นตัวแปร อ่า มีขนาดความยาว x นะครับ ส่วนด้วย สอง ทีนี้เมื่อ รูปสามเหลี่ยมที่มีความคล้ายนะครับ ที่คล้ายกันแล้ว อัตราส่วนมันก็จะได้เท่ากัน ดังนั้นวิธีการคิดของเรา เราก็เลยต้องจับสองอัตราส่วนนี้เท่ากันได้เลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า ส่วนด้วยหนึ่ง เท่ากับ x ส่วนสอง นะครับ เราก็คูณแก้สมการเลยนะครับ คูณไขว้นั่นแหละครับเอาสอง ไป จากหารขึ้นไปคูณได้เลยครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า คูณสอง หารด้วยหนึ่งนะครับ เท่ากับ x ซึ่ง x ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณสอง ก็เป็นสาม ใช่ไหมครับ สาม หารด้วยหนึ่ง ก็เท่ากับสาม ดังนั้น x จึงเท่ากับสาม นะครับ เท่ากับสาม เราก็จะว่าดังนั้นนะครับ N O ด้าน N O มีความยาวเท่ากับ มีความยาว สาม นะครับ สาม หน่วยนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างนี้กันบ้างนะครับ สังเกตว่ารูปนะครับ รูปมันทับซ้อนกันนะครับ รูปมันทับซ้อนกัน รูปนี้นะครับ เป็นรูปที่คล้ายกันหรือไม่นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันหรือไม่ เราก็จะดูกันนะครับ พิจารณากันเลย คุณครูจะแยกรูปเล็กออกมาจากรูปใหญ่ก่อนนะครับ รูปเล็กคุณครูแยกมาก่อน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น E นะครับ แล้วก็ C แล้วก็ D ตรงนี้ก็เจ็ดเซนติเมตรนะครับ ส่วนรูปใหญ่ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยม A B C นะครับ รูปเล็กก็จะเป็นสามเหลี่ยม C D E นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนดูก่อนนะครับว่า A B A B นั้นยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาว เอ บี นะครับ ยาวเท่ากับเก้าเซนติเมตรนะครับ ความยาว B C ยาวเท่ากับ ตัวนี้ก็คือสิบ บวกกับห้านะครับ เป็นสิบห้านะครับ ห้าเซนติเมตรนะครับ ส่วนด้านของ สามเหลี่ยมของสามเหลี่ยม ซี ดี อี นะครับ ก็จะได้เป็นตรงนี้คือ ห้า ใช่ไหมครับ ซี ดี นะครับ ยาวเท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ ซี อี นะครับ ยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตรนะครับ นี่ก็คือทำความเข้าใจก่อนว่าความยาวด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาหาว่าด้าน เอ ดี นะครับ ด้าน เอ ดี ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็คือจาก A มา D เนี่ยยาวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในการคิดคำนวณของเราก็ต้องหาด้าน เอ ซี นะครับ หาด้าน เอ ซี ทั้งหมดเลยของรูปใหญ่นะครับ อ้าว เราก็จะได้ว่าเอารูปที่เราต้องการหาเป็นตัวตั้งนะครับ เป็นใหญ่ ส่วนด้วยเล็กนะครับ ส่วนด้วยเล็ก อ้าว ใหญ่ เราก็จะได้ว่าเอาด้านที่เรารู้จักเลยนะครับ ด้านไหนที่มันมีเหมือนกัน ด้าน บี ซี กับด้าน ซี อี ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า บี ซี บี ซี นะครับ กับส่วนด้านอะไรครับ ซี อี นะครับ แล้วคู่ที่ต้องการหานะครับ คู่ที่ต้องการหาก็คือ คู่ คู่ไหนครับ คู่ที่เราต้องการหาก็คือ เอ ซี นะครับ เอ ซี คือยาวด้านนี้เลย แล้วก็ ดี ซี ก็รู้แล้ว เราก็จะได้เป็นรูปใหญ่คือ เอ ซี ส่วนด้วย ซี ดี นะครับ แล้วก็จะแทนค่าเข้าไป บี ซี คือเท่าไหร่ครับ บี ซี คือ สิบห้า ใช่ไหมครับ สิบห้า ซี ดี ซี อี นะครับ ซี อี ก็คือ ห้า เอ ซี รู้ไหม เอ ซี ไม่รู้ครับ เอ ซี ไม่รู้ และ ซี ดี ล่ะครับ ซี ดี ซี ดี ก็ยาว เจ็ด นะครับ เราก็จะให้มันเท่ากันเลย ก็เอา เจ็ด จากหารขึ้นไปคูณเลย ก็จะเป็น อ่า เขียนตรงนี้นะครับ เป็น สิบห้า คูณ เจ็ด หารด้วย ห้า เท่ากับ x นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ เราก็ได้แล้ว x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร x คือด้านไหนครับ x คือด้านของ เอ ซี นะครับ ให้ เอ ซี ให้เป็น x นะครับ เราก็จะได้ว่าทั้งหมดนี้คือ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร แต่เราต้องการแค่ เอ ดี นะครับ ต้องการแค่นี้ มันจะยาวเท่าไหร่ เราก็เอา ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ ดังนั้น เอ ดี เอ ดี นะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ลบด้วย ดี ซี นะครับ ลบด้วย เจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะพอแค่นี้ก่อนหากนักเรียนสงสัยนะครับ นักเรียนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกัน ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ